สวัสดีครับทุกท่านครับผมเก่งจากร้านตัวเก่งเสื้อยืดยูเอนะครับผมวันนี้ตอนนี้เปิดร้านแล้วนะครับผมวันเสาร์นะครับผมที่ 23 มิถุนายนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับราคา 150 บาทของร้านตัวเก่งเสื้อยืดยูเอมีประมาณไหนนะครับ150นะครับผม นะครับก็จะเป็นงานพวกการ์ตูนนะครับผม150พวกนี้จะเป็นงานการ์ตูนงานสเก็ตนะครับแต่สภาพจะสวยขึ้นมาเลยนะครับผมมันแบรนด์นะครับผมพวกงานเกรสนะครับผม งานการ์ตูนลายน่ารักน่ารักนะครับลาย หายากๆหน่อยนะครับผม ตรงนี้จะเป็นราคา 150 นะครับผมก็จะเป็นงานพวกเสื้อวงนะครับมีนะครับผมแล้วก็พวกงานเก่าก็มีนะครับพวกนี้ป้ายเก่านะครับผมตัวนี้ก็น่าจะปี 87 นะครับผมงานเย็บเดี่ยวทั้งตัวนะครับผมงานการ์ตูน นะครับผมไซส์ก็กำลังดีครับไซส์ L XL นะครับผมไซส์ M ขึ้นไปนะครับผมอันนี้ก็งานสเก็ต นะครับผม ไนกี้นะครับพวก big logo สภาพดีๆ สวยๆ พวกนี้จะราคา 150 นะครับที่ร้านนะฮะซื้อ 2-3 ตัวนะครับดูได้ครับผมเสื้อวงก็มีครับ150 นะครับ การ์ตูนนะฮะอันนี้ก็ สไปเดอร์แมนนะครับผมเสื้อวงนะครับผม นี่มีนะครับพวกเสื้อวงพวกนี้ราคา 150 นะครับพวก Nike big logo นะครับผม ลายสวยๆพวกนี้จะ 150 นะครับลายเดือดลายเดือดๆหน่อยนะครับผมงานกะโหลกนะฮะ พวกนี้ก็งานเก่านะครับผมงานเย็บเดี่ยวป้ายเก่านะครับที่ร้านขายแค่150นะครับงานพวกนี้นะฮะ งานลายเดือดๆสวยๆนะฮะ สภาพดีๆแล้วก็งานแบรนด์นะครับผมนี่ก็ซาร่านะครับเสือทั้งตัวเลยนะครับผม ก็เอสนะฮะ นี่เป็นงานแบรนด์ทั้งหมดนะฮะ Adidas big logo อย่างนี้ฮะ ลายใหญ่ๆเลยนะครับพวกนี้จะแค่150นะฮะ Tom and Jerry งานการ์ตูนนะฮะ งานลายสกรีนสวยๆนะครับ fade ทั้งตัวตรงนี้สวยมากเลยนะครับ fade ทั้งตัวเลยนะ โอเบประมาณพวกนี้ นะครับผมแล้วก็ยังมีราคา 150 ที่อยู่ด้านบนอีกนะครับผมพวกงานการ์ตูน นะครับผมงานสเก็ตนะครับผมต่างๆนะครับผมเสื้อวงยังมีนะครับพวกวงยังมีอยู่และก็มีออกไปบ้างแล้วนะครับผมสำหรับร้านตัวเก่งวันนี้นะครับอันนี้อัปเดต เท่านี้นะครับผมสำหรับ อาทิตย์นี้นะครับผมแล้วก็ยังมีฝั่งนี้150ในกองนี้สวยๆเยอะเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็เพิ่งลงมานี้เลยนะครับผม การ์ตูนสเก็ตมีหมดเลยนะครับราคา150จะเป็นราคาที่ ซื้อใส่เองเนี่ยคุ้มแน่นอนนะครับก็ยังไปต่อได้นะครับเพราะหลักๆจะเป็นสภาพสวยๆนะครับแล้วก็งานวงงานแบรนด์สวยๆเลยนะครับผมแล้วก็ แวะมาได้ครับตลาดรถไฟศรีนครินทร์ครับผมโกดัง3ห้อง21ขอบคุณและสวัสดีครับ